ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาตรวจตามแจ้งความวิทยาการหรือ ASB Alert Service Bulletin ของ Airbus Helicopter ที่ส่งให้ บริษัท ส่งให้หน่วยงานผู้ใช้ ต่างๆ ทั่วโลกนะครับ ในหัวข้อนี้จะเกี่ยวกับระบบ Warning Unit ที่อยู่ด้านหน้านี้ ก่อนอื่นก่อนที่จะออกเป็น ASB เนี่ยมันจะต้องพบข้อบกพร่องมาก่อน แล้วก็ทางวิศวกรของบริษัทก็จะ ดำเนินการวิเคราะห์ แล้วก็หาสาเหตุแล้วก็ ดำเนินการถึงแนวทางการแก้ไข แล้วก็ส่งเป็นแจ้งความมาเพื่อให้หน่วยงานต่างๆ หรือว่าบริษัทต่างๆ ที่ซื้อ เฮลิคอปเตอร์ในตระกูล Airbus Helicopter เนี่ยมาใช้ แล้วก็เอามาตรวจสอบดูในส่วนที่พบข้อบกพร่องนั้น ปรากฏว่า พบข้อบกพร่องอยู่จุดหนึ่งเกี่ยวกับระบบ Warning Unit ทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ ไป test เครื่อง test flight ที่พันขอสอ ตอนนั้นน่าจะเป็นเหตุการณ์ของ 137 ปรากฏว่า ในก่อนที่ ซ่อมบำรุงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนตอนที่จะสตาร์ทเครื่องเนี่ย ปรากฏว่า engine ฝั่งนี้ engine ฝั่ง number เดี๋ยวก่อน number two นะ นั่นแหละ มันสตาร์ทไม่ติด ทีนี้ช่างก็หาสาเหตุว่าทำไมถึงสตาร์ทไม่ติด ก็หาถึงวิธีการต่างๆ จนสุดท้ายมาพบว่าระบบshut off valve ตัวเนี้ย จู่ๆมันเด้งขึ้นมา มันเด้งขึ้นมาเลย แล้วก็นักบินก็ยืนยันว่าไม่ได้มีใครไปกดตรงนี้ตรงนั้น คือส่วนตัวผมก็คิดว่าเออมันอาจจะมีใครดื้อใครซนไปกดปุ่มไอ้ shut off valve นี้ก็ได้นะทำให้ตัดการจ่ายน้ำมันทันทีเลย ระบบสตาร์ทเลยไม่เกิดขึ้น ก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไรการกำเนิดระบบของ Start Engine เลยไม่เกิดขึ้น เพราะว่าตัวเนี้ยคือระบบ Emergency Emergency คือว่าสามารถตัดระบบการจ่ายน้ำมัน โดยการปลดกดปุ่มปุ่มเดียวเลย กดปุ่มปุ่มเดียว แล้วทีนี้เหตุการณ์ที่พันขอสอวันนั้นนะมันสตาร์ทไม่ติด แล้วเราก็ปรากฏเห็นว่าไอ้ตัวนี้มันเด้งอยู่ แล้วเราก็ไม่ทราบสาเหตุว่ามันเด้งยังไง จนเกิดแจ้งความวิทยาการขึ้นมา ที่หน่วยให้เราตรวจสอบเมื่อวานนี้นะครับ เลยทำให้ผมคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่ามันเคยสตาร์ทเครื่องไม่ติด เพราะว่าอันเนี้ยจู่ๆก็เด้งมาเลยไม่รู้สาเหตุ ทีนี้ ทางหน่วยก็ให้มาตรวจสอบ ทาง Airbus ก็ให้เรามาตรวจสอบโดยที่เราจะ follow ตาม manual นะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ตรวจสอบการทำงานของระบบ warning unit ที่ว่าไอ้ตัวนี้แหละว่าทำไมมันจะมีโอกาสที่มันจะเด้งออกมาเองหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นอุบัติการณ์สำคัญเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราปฏิบัติงานอยู่หรือติดเครื่องอยู่หรือ ทำการบินอยู่แล้วมันเด้งออกมาเนี่ยมันจะตัดการจ่ายน้ำมันในทันทีเลยนะครับ แล้วมันก็จะทำงานร่วมกับระบบ ดับเพลิงอะไรด้วย เพราะว่ามันจะทำงานคู่กันเดี๋ยวเรามา job setup กันอ่ะกดเปิด PDF ให้พี่หน่อย จริงๆ เราปริ้นไฟล์มาแล้วนะครับ ลืมเอาไฟล์มา print paper มาแล้ว ระบบมันก็จะบอกว่า service bulletin แบบนั้นแบบนี้ลงวันที่นั้นวันที่นี้ ใช้กับอากาศยานแบบไหนบ้าง เราจะข้ามเลยนะครับ เขาจะให้โฟกัสที่ระบบ warning unit เราก็ DNI ติดเครื่อง EPU เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มข้ามขั้นตอนเลย โดยที่มาถึงระบบแรกเลยคือการon ระบบเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้อง set up ตามระบบก่อน ลำดับแรกเขาบอกว่าให้ Energize Electrical Unit อ่ะ Energize ให้พี่หน่อยตอนนี้อันนี้เราเช็คแล้วนะครับเช็คก่อนหน้านี้แล้วว่านี่นะ ทำการ Energize ถ่ายให้ชัดหน่อยนะ มือสั่นไหม
ได้อยู่
โอเค ต้องบอกว่ามันจะมีอยู่ 2 ระบบนะครับ ในคู่มือแต่ระบบของเราเนี่ยจะเป็นระบบที่การ์ดเนี่ยจะไม่มีระบบตัว save ลวดเอาไว้ แต่ของเราจะไม่มีระบบตัว save ลวดเอาไว้ แต่บางรุ่นเนี่ยจะมี save ลวดเอาไว้ด้วย ซึ่งมันจะเป็น consumable ที่จะต้องเปลี่ยน safe wire ตัวนี้ด้วยนะครับ ต่อไปผมจะ follow นะ Pull circuit breaker follow ตามนี้ไฟ D และไฟ C ไฟ E ไฟ D ไฟ D และไฟ E number one number two คือมันจะทำงานร่วมกับระบบดับเพลิงไงครับ คือเราอะต้องตัดระบบนี้ออกก่อน เพื่อไม่ให้เกิดการ overload เกิดขึ้นนะครับ นี่ไฟ D ไฟ E ไฟไหนไฟ D ไฟ D ไฟ E number two อยู่ไหนปึ๊บอ้าวไฟ E ไฟ D ครบแล้วนะ ต่อไปเราตัดการทำงานแล้วของระบบไฟแล้ว Make sure fuel valve number one fuel valve เนี่ยนะต้อง make sure ไว้ว่า circuit ตัวเนี้ยมันจะ push อยู่นะมาดู fuel valve ตัวนี้ตัวไหน push อยู่ไหม fuel valve ก็คือว่ามันจะต้องทำงานคู่กับระบบนี่ fuel valve fuel L นี่ fuel V เห็นไหม fuel V เนี่ยมันจะต้องพร้อมที่จะทำงานอยู่ เพราะว่าเราจะ operate มัน ต่อไป ต่อไปอ่าเห็นไหมในคู่มือลองส่องดู ในคู่มือจะมีอยู่ 2 ระบบ ระบบที่ไม่มีตัว save ลวดกับระบบที่มีตัว save ลวดของเราจะไม่มีตัว save ลวดนะครับ ก็จะเป็นระบบที่เปิดการ์ดได้เลยนะ โอเค ต่อไปให้ lift the guard และ number one number two ยกเลยนะครับ ยกออกมาเลย ยกออกมาเลย เช็คนะ ต่อไป เช็คขอบขาว white rim ที่ number one number two อ้าวดู ขอบขาวโผล่ไหมส่องไฟหน่อยได้ไหมตอนนี้มันจะปรากฏขอบขาวอยู่นะ ใช้ไฟฉายหน่อย ไม่ได้ไหมได้ไหมขอบขาวไม่มีนะครับ number one number two นะ เดี๋ยวผมจะ follow ไปเลย ต่อไปให้ โอเค ต่อไปนะครับ เช็ค activate ขึ้นมาหรือเปล่าดูตอนนี้มี activate ไหมยังไม่มีนะ
ยังไม่มีฮะ
มันจะไม่มีคำว่า active ขึ้นมานะ ตอนนี้ยัง normal อยู่นะ ต่อไป เช็ค active ไม่ปรากฏคำว่า active ต่อไปมันให้Press และก็ jiggle the switch และ number one number two ว่าจะเกิดการตอบสนองอะไรไหม ถ้าเกิดมันปรากฏเด้งแล้ว active ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าด้งแล้วเอานะ เช็ค number one ขยับ ขยับแรงๆเลย ขยับ ขยับตามคู่มือเลยนะ ขยับ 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 มีตัวขาวขึ้นมาไหม มีตัว active ขึ้นมาไหม ไม่มี
ไม่มีครับ
อ้าว ต่อไปถ้าไม่ปรากฏ active ถ้าปรากฏ active หรือว่าเด้งออกมา เขาให้เปลี่ยน warning unit ทั้งระบบเลยนี่ เปลี่ยนคอนโซล warning unit ทั้งระบบเลยนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่มีเอาต่อไปนะครับ เราจะทำขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนการกด กดแล้วปล่อยเลยนะครับอ้าวเราจะกดแล้วนะ ผมจะกดในคู่มือมันบอกว่าให้กด number one และ number two นะ เช็คสวิตช์ move แล้วก็ release position เลย แล้วก็มาเช็คว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ้าว ต่อไปนะครับ ผมจะกดแล้วนะครับ กดตามสวิตช์เลยนะครับ อ้าว ต่อไปนะครับ กด number two ทีนี้มันจะเกิด white rim เจอไหมลองชี้ไป white rim ในคู่มือบอกว่าต้องปรากฏ white rim
มีครับสีขาวขึ้น
แล้วก็จะปรากฏ active ขึ้น active ใน number one number two เกิดขึ้นนะครับ แล้วในต่อไปนะครับ ต่อไปนะ ปรากฏ active เลยนะ ต่อไปนะครับจะกดใน FND นะครับ จะปรากฏที่ตัวนี้ไว้ Fuel Valve Close number one number two ดู Engine Fuel Valve Close number one number two เห็นไหมเห็นไหม ถ้าเรา push circuit breaker ออกมันจะไม่ฟ้องนะ เพราะว่ามันจะทำงานร่วมกันที่ว่า job setup ตั้งแต่แรกอะมันให้เรา make sure ว่าเราจะต้องกดแล้วนะ ต่อไป เอาลำดับต่อไปนะครับ เขาบอกว่าถ้าไม่ปรากฏพวกเหล่านี้คุณจะต้อง follow ตามนี้ก็คือเปลี่ยน warning unit warning unit นั้นต้องเจ๊งละ warning unit คือเจ๊งเจ๊งแล้วนะเอาต่อไปตอนนี้ยัง normal อยู่นะครับเอาต่อไปผมจะ follow ต่อไป ให้ push and release switch ผมจะ push เข้าไปแล้วนะ ผมจะ push เข้าไปแล้วนะ push เข้าไปนะ push number one push number two เขาบอกว่าไอตัว rim เนี่ยมันต้องหายไป มันต้องหายไป
หายไปแล้ว
ขาวเนี่ยนะ white rim จะต้องหายไป แล้วตัว Active จะต้องหายไปนะครับ เออเออใช่ตัว Active จะต้องหายไป แล้ว fuel valve close ก็จะต้องหายไปด้วย
ใช่ใน master list ก็หายครับ
ใน list fuel valve close นะครับเขาบอกว่าถ้าไม่หายเนี่ย ให้เปลี่ยน warning unit ทันทีเลย ให้เปลี่ยนระบบ warning unit นะครับ ต่อไปผมจะ follow ต่อไปก็คือ ในคู่มือเขาบอกว่าให้ repeat 3 ครั้งทำแบบนี้ 3 ครั้ง เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ 3 ครั้งนะ แต่ว่าผมจะอัดวิดีโอคือทำแค่ครั้งเดียวก่อนเนาะ
แต่เราทำสามครั้ง
แล้วเราก็จะถ่ายรูปในทีหลังด้วย แต่นี้เราจะอัดวิดีโอขั้นตอนไปเลย
อ่า
อ่ะต่อไปนะ สมมุติว่าเราทำ3ครั้งเสร็จแล้วนะ เขาให้ เรา ดู ว่ายังมี indicator โชว์ไหม ให้เรา close guard เลยนะ ต่อไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บพิช เขาให้เราลองเขย่าอีกทีนึง มันจะหลุดอีกไหมมันจะเด้งไหมไม่เด้งนะ ต่อไป close safety guard close เลย close วิธี close ต้องใช้นิ้วอย่างนี้นะ แบบอ่อนๆอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ แบบต้องเชื่อมอย่างนี้
ต้องอย่างนั้นเนี่ย
อย่างนี้โอเคปิดอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ทีนี้เช็คอีกว่ามีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกไหม โผล่ขึ้นมา ต่อไป close guard เสร็จแล้ว switch off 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 หมด ปึ้งปึ้งปึ้ง อ้าว โน้ตก็คือว่าถ้ามีอะไรที่มันผิดปกติก็ เปลี่ยนไป แล้วก็ ถ้าเป็นการ์ดแบบ safe wire จะต้องทำไง จะต้องเปลี่ยน safe ลวดถูกไหม
ใช่
ต้องเปลี่ยนแต่ของเราไม่ใช่ระบบนี้นะ ต่อไป job setup close up เป็นไงบ้างอ้าวไฟ D ไหนไฟ D ไหน ไฟ D ไฟ D ไฟ E ไฟ E
กลับไป
ย้อนกลับไปเหมือน reverse เลยเหมือนตอนแรกเข้า แล้วก็ de-energize the electrical de-energize the electrical ปุ้ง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 โชว์อะไรมีอะไรผิดปกติไหม de-energize electrical ปุ๊บ แล้วก็ remove tool equipment ต่างๆ รอบๆ แล้วก็ record compliant ASB number helicopter ไว้ใน log card ด้วยนะครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอ แล้วก็สแกนนี่สแกนตัวเนี้ย นี่ validate หรือ comply ASB ตัวเนี้ย
ตัวนี้
ตาม QR code ตัวนี้เลย ก็คือว่าเดี๋ยวเราก็บันทึกไว้ เดี๋ยวเราจะ
เออ
บันทึกซ้ำอีกครั้งหนึ่งตอนเนี้ย
โอเค
จบคำอธิบายว่า
จบแล้ว
เออ มันอาจจะเกิดเหตุว่าสปริงตัวเนี้ยสปริงไอตัววาล์ว close เนี่ย ไอ shut off valve เนี่ยอาจจะมันล้าอาจจะมีความเสื่อมอะไรที่มันเด้งขึ้นมา แล้วก็จะเป็นอันตรายต่อการปฏิบัติงานกับอากาศยาน อันนี้สำคัญนะครับ ระบบ warning unit เนี่ยสำคัญมาก ถ้ามันเด้งเพราะว่า ผมเคยเจอกับตัว เครื่องสตาร์ทไม่ติดแล้วมาพบว่าไอ้ตัวเนี้ยจู่ๆก็เด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเลยไม่รู้สาเหตุด้วย ก็คือเราจะต้อง ทำการตรวจสอบดีๆที่ผมทำคลิปเต็มๆเนี่ยเพื่ออยากให้เราทำความเข้าใจมันนะครับทำให้เราได้รู้เรื่องราวและมี story ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอากาศยานแล้วเราควรจะทำยังไงแต่ส่วนเรื่องเอกสารการทำ ASB ก็จะต้องเป็นไปตามของระเบียบของทบต่อไปแล้วก็มันจะต้องมีเอกสารสำหรับไว้รับตรวจด้วยอะไรด้วยมีการ ลงใน logbook log card ด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำซ้ำกันแต่เราขอจบบันทึกวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ